มีเรื่องพญานาคเรื่องหนึ่งที่พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมเล่าให้ฟังเป็นเรื่องพญานาคที่แปลกกว่าทุกเรื่อง ส่วนมากถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคหลวงปู่ท่านจะบอกพญานาคที่นั่นที่นี่มาขอฟังธรรมกับองค์ท่าน พญานาคจำแลงร่างเป็นมนุษย์มาใส่บาตรกับองค์ท่าน หรือพญานาคอันธพาลมาแสดงเดชฤทธิ์กับองค์ท่านเป็นต้น แต่เรื่องพญานาคที่หลวงปู่เล่าให้ฟังตอนนี้เป็นเรื่องของพญานาคทำสงครามนาคายุทธกัน ซึ่งเป็นเรื่องพญานาคที่ประหลาดกว่าทุกเรื่องที่หลวงปู่ชอบท่านเล่าให้ฟัง ท่านบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2508 ซึ่งเป็นปีแรกที่องค์ท่านหลวงปู่ชอบมาสร้างวัดป่าม่วงไข่ บ้านม่วงไข่ ตำบลสารตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ท่านว่าสมัยสร้างวัดป่าม่วงไข่ใหม่ๆนั้น พระเณรเวลาส่งน้ำตักน้ำจะต้องพากันเดินลงเขาทางด้านหลังศาลาหลังเก่าของวัดม่วงไข่ ทางลงไปจะลึกลาดชัน เวลาขึ้นลงแต่ละครั้ง พระเณรต้องอาศัยเกาะกิ่งไม้ไผ่ลงไป ถ้าเผลอเรอเมื่อไรเป็นได้กลิ้งลงข้างทางทันที องค์ท่านหลวงปู่ชอบเห็นถึงความลำบากของลูกศิษย์เวลาลงไปตักน้ำ ท่านจึงบอกกับพ่อเชียงหมุนให้มาตัดไม้ไผ่เพื่อทำทางลงไปส่งน้ำให้กับพระเณร ราว2 ทุ่มคืนเดียวกัน ขณะหลวงปู่ชอบท่านกำลังจะไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่กุฏิท่าน ก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันผ่านกุฏิของท่านไปทางด้านหน้าวัด องค์ท่านคิดในใจว่าค่ำมืดป่านนี้ก็ยังมีโยมมาวัดอยู่อีกหรือ เสียงพูดกันดังคึกคะนองแบบคนหนุ่ม ท่านจึงกำหนดดูถึงที่มาของต้นเสียง ท่านเห็นชายหนุ่มอายุราว20ต้นๆ6 คนคุยกันไปทางหน้าวัดป่าม่วงไข่ ชาย6 คนนี้คุยกันว่าจะไปเที่ยวเล่นจีบสาวนาคีที่เมืองเชียงคาน องค์ท่านจึงรู้ว่าชายหนุ่มกลุ่มนี้เป็นลูกหลานของพญานาคภูผาหมานจำแลงร่างขึ้นมาเที่ยวเล่นจีบสาวนาคีแม่น้ำโขง หลังจากนาคาหนุ่มกลุ่มนี้ไปแล้ว องค์ท่านก็นั่งไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่กุฏิ ขณะที่หลวงปู่ชอบท่านกำลังสวดมนต์บทเมตตาอย่างกินจิอยู่นั้น ท่านได้ยินเสียงคนไล่ตีกันดังสนั่นมาจากทางหน้าวัด ท่านจึงหยุดสวดมนต์กำหนดดูเหตุการณ์ ท่านเห็นชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ไล่ตีชายหนุ่ม6 คนที่ท่านเห็นเมื่อตอนหัวค่ำ ชายหนุ่มทั้ง6 คนวิ่งผ่านกุฏิท่านไปแล้วกระโดดลงเขาหายเข้าไปในบ่อน้ำซับหลังศาลาเก่าของวัดป่าม่วงไข่ ฝ่ายชายหนุ่มกลุ้มใจใหญ่ที่ไล่ตีกันมาพอเห็นองค์ท่านหลวงปู่ชอบพวกเขาจึงพากันหยุดไล่ร้องบอกกันว่าพระพระทุกอย่างที่พญานาคแสดงออกในขณะนั้นท่านบอกเหมือนกับมนุษย์เราทุกอย่างเลย องค์ท่านถามพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้ว่าเพราะอะไรจึงต้องได้ไล่ทำร้ายกันเข้ามาในวัดซึ่งเป็นเขตธรณีอภัยทาน พญานาคหนุ่มผู้เป็นหัวหน้าบอกองค์ท่านว่าพวกพญานาคกลุ่มที่นี่ไปเที่ยวเล่นที่บ้านเมืองของพวกตนแล้วก็มีเรื่องผิดใจกันจึงต้องไล่ทำร้ายกันมาถึงที่นี่ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นวัดวาพระศาสนาแต่ไหนแต่ไรพวกข้าพเจ้าไปมาหาสู่กันก็ไม่เห็นว่าที่นี่เป็นวัดวาศาสนามาก่อนเลย องค์ท่านจึงบอกพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้ให้กลับไปบ้านเมืองของตนเองเสียอย่ามาเบียดเบียนกันในที่วัดวาศาสนาเลยพวกพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้จึงพากันลาองค์ท่านกลับไปยังบ้านเมืองของตน ท่านว่าเวลาที่พญานาคหนุ่มกลุ่มนี้ลาจากไป พวกเขาพากันจมหายลงไปในธรณีทันทีเหมือนกับว่าดินผาหน้าภูที่นี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการมาของพวกเขาเลย ผู้บันทึกกับหมู่เพื่อนที่นั่งฟังองค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าพากันแปลกประหลาดใจว่าทำไมพญานาคซึ่งเป็นเทพเทวดาประเภทหนึ่งจึงมีพฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายกับมนุษย์เราหลวงปู่ชอบท่านว่าพญานาคถึงจะเป็นภูมิเทวดาเขาก็มาจากมนุษย์เรามีกิเลสรักโลภโกรธหลงเหมือนกันกับมนุษย์เราถ้าไม่พอใจกันขึ้นมาก็โกรธาเกรี้ยวกราดทำร้ายกันเหมือนกับมนุษย์เราต่างแต่พวกพญานาคเทพเทวดาเขาจะไม่ทำร้ายกันถึงขั้นหมายเอาชีวิตเหมือนกับมนุษย์เรา พวกพญานาคเทพเทวาเขาจะสู้กันพอรู้ฤทธิ์แล้วก็เลิกรากันไป การให้อภัยกันของภพภูมิเทพเทวดาเขาจะให้อภัยกันง่ายกว่ามนุษย์เราเพราะพวกเขามีเทวธรรมหิริโอตปะความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปกรรมของเทพเทวดาเขาจะมีมากกว่ามนุษย์ ถ้าจิตใจไม่มีเทวธรรมสองอย่างนี้เป็นเครื่องถือครองแล้วบุคคลนั้นจะเกิดเป็นเทพเทวดาไม่ได้เลยถึงแม้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้ที่มีความบกพร่องในสติปัญญาและร่างกาย องค์ท่านเล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากพญานาคหนุ่มกลุ่มนี้จากไปไม่นานท่านได้ยินเสียงดังโวกเวกอึงคะนึงไปทั่วบริเวณวัดป่าม่วงไข่ ท่านเห็นพญานาคพากันจัดเตรียมทัพมีช้างม้าไพร่พลถืออาวุธครบมือเหมือนกับทหารศึกในสมัยโบราณท่านว่าทุกอย่างเหมือนกับคนเราเวลาเตรียมทัพออกศึกไม่มีผิดเพี้ยนกันเลยองค์ท่านถามพญานาคผู้เป็นแม่ทัพนายกองว่าจะพากันไปออกศึกออกเสือที่ไหนถึงได้แต่งทัพใหญ่โตมโหฬารถึงป่านนี้ แม่ทัพใหญ่พญานาคบอกองค์ท่านว่าพวกข้าพเจ้าจะไปรบกับพวกพญานาคแม่น้ำโขงพญานาคพวกนี้มาหยามหมิ่นรังแกลูกหลานของพวกข้าพเจ้า องค์ท่านบอกอย่าไปเบียดเบียนกันเลยมันจะเป็นบาปเป็นเวรต่อกันแต่พญานาคใหญ่ผู้เป็นแม่ทัพนายกองไม่ฟังคำที่องค์ท่านทัดทานเขายืนกรานที่จะออกรบตามมานะศักดิ์ศรีที่เขาถือ เมื่อพญานาคผู้เป็นใหญ่ไม่เอาคำองค์ท่านจึงบอกเขาว่าถ้าจะไปรบกันแล้วอาตมาขอให้โยมทำทางลงไปส่งน้ำให้พระเณรได้ไหมจะเป็นการถวายความสะดวกให้กับพระเณรผู้ที่ท่านพักอาศัยอยู่ในอาวาสนี้อาตมาอยากให้ท่านแสดงฤทธิ์ไว้เป็นหลักฐานให้พระเณรผู้ไม่รู้ได้เห็นว่าที่นี่มีพญานาคอาศัยอยู่ พอองค์ท่านบอกพญานาคใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าให้เขาทำทางลงให้พระเณรองค์ท่านว่าพญานาคเจ้าจอมทัพดันภูเขาทีเดียวดินที่อยู่บนภูเขาไหลลงไปเป็นร่องทันทีต้นไม้ต้นไผ่ทลายลงไปกองอยู่ใต้ภูเขายิ่งกว่าใช้รถเกรดรถไถดันลงไป หลวงปู่ท่านว่าพวกพญานาคนี้มีฤทธิ์แรงมากเกินประมาณได้การกระทำด้วยฤทธิเดชของเขาจึงง่ายดายไม่ต่างอะไรกับคนเราพลิกฝ่ามือ เมื่อพญานาคใหญ่ภูผาหมานพังภูเขาทำทางลงไปตักน้ำให้พระเณรแล้วเขาก็ลาท่านไปรบกัน อิสโรนาคราชราชันนาคาแม่น้ำโขงเมืองเชียงคานที่มีวิมานเมืองบาดาลอยู่ห่างจากปากแม่น้ำเลยไหลลงตกแม่น้ำโขงที่บ้านโขกมาด400 เมตรองค์ท่านหลวงปู่ชอบดูเหตุการณ์พญานาคทำนาคายุทธกันจนถึงตีสองทุกอย่างจึงยุติศึกท่านเห็นไพร่พลทหารพญานาคภูผาหมานแตกทัพหนีเข้ามาทางวัดป่าม่วงไข่อย่างอลหม่านพอมาถึงบ่อน้ำซับหลังศาลาวัดป่าม่วงไข่ทหารพญานาคพากันหายลงไปในบ่อน้ำซับแห่งนี้ ทันทีที่พวกทหารพญานาคอีกฝ่ายหนึ่งก็ไล่ตามกันมาผู้ที่เป็นหัวหน้าแม่ทัพใหญ่อิสโรนาคราชเห็นหลวงปู่ชอบอยู่ที่นี่เขาจึงบอกไพร่พลให้หยุดทัพ องค์ท่านถามอิสโรนาคราชเพราะเหตุอะไรท่านถึงต้องมารบทัพจับศึกกัน อิสโรนาคราชพญานาคแม่น้ำโขงเมืองเชียงคานบอกท่านว่า พวกลูกหลานพญานาคเมืองนี้ไปมีเหตุวิวาทกับลูกหลานของพวกข้าพเจ้า เจ้าเมืองพญานาคที่นี่ไม่พอใจจึงยกทัพไปท้ารบประลองฤทธิ์กับพวกข้าพเจ้าถึงบ้านเมือง หลวงปู่ชอบท่านถามพญานาคอิสโรว่าพญานาคเขามีการรบทัพจับศึกเหมือนกับมนุษย์หรือ อิสโรนาคราชตอบท่านว่าพญานาคก็เหมือนกับมนุษย์เมื่อมีเรื่องราวเจรจาความกันไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังต่อสู้กันเพื่อให้รู้แพ้รู้ชนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นทำลายล้างกันเหมือนกับพวกมนุษย์ พวกข้าพเจ้าจะต่อสู้กันพอรู้แพ้รู้ชนะเท่านั้นจะไม่ทำอะไรเกินเลยให้กันมากไปกว่านี้องค์ท่านบอกเมื่อรู้แพ้รู้ชนะกันแล้วก็ไม่ต้องมาต่อสู้อะไรกันอีกพวกท่านเป็นเทวฤทธิ์มีเดชมากการต่อสู้ของพวกท่านจะทำให้มนุษย์และสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะได้รับอันตรายเดือดร้อนจากการสู้รบของพวกท่านได้ อาตมาขอให้ท่านทั้งสองจงเว้นปล่อยวางในเรื่องนี้เสีย อิสโรนาคราชพญานาคแม่น้ำโขงก็ยอมอ่อนในคำขององค์ท่านหลวงปู่ชอบจึงถอยทัพลาองค์ท่านกลับไปอย่างบ้านเมืองของเขา รุ่งเช้าก่อนที่องค์ท่านหลวงปู่ชอบจะออกไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ท่านเดินไปดูทางพญานาคดันภูเขาเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านเห็นทางที่พญานาคดันเขาพังดินถล่มลงไปเป็นทางกว้างประมาณ1 วาต้นไม้ต้นไผ่พังระนาวกราวรูดไม่ต่างอะไรกับเอารถไถวิ่งดันลงไป เมื่อสำรวจดูสถานที่โดยทั่วแล้วองค์ท่านก็เดินมาศาลาเพื่อพาพระเณรออกไปบิณฑบาตที่บ้านม่วงไข่ ผู้บันทึกเรียนถามหลวงปู่คำพองเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ผาแด่นตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านอยู่ปฏิบัติกับองค์ท่านหลวงปู่ชอบที่บ้านม่วงไข่ในตอนนั้น หลวงปู่คำพองบอกว่าหลวงปู่ชอบท่านบอกคำพองต่อไปนี้พวกท่านลงไปตักน้ำสบายขึ้นกว่าเก่าแล้วพญานาคทำทางให้พวกท่านแล้วเมื่อคืนพวกพญานาคที่นี่ไปออกสงครามกับพวกพญานาคแม่น้ำโขงเชียงคานหลวงปู่ชอบท่านบอกผมกับทิดม้อยบ้านหวังม่วงไปดูทางที่พญานาคพังดินลงจากภูเขา พวกผมได้อาศัยทางพญานาคนี่แหละลงไปตักน้ำพระเณรอยู่นั่นลงไปตักน้ำสบายขึ้นเพราะทางสงครามพญานาคเรื่องแบบนี้ตาบอดอย่างพวกเรามองไม่เห็นเหมือนท่านหลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบจิตท่านเป็นทิพย์พิสุทธิ์จึงมองเห็นทั้งหมดทุกเรื่องหลวงปู่ท่านให้พญานาคทำทางเพราะท่านอยากให้พระเณรได้เห็นเป็นหลักฐานของเรื่องนี้ถ้าไม่เช่นนั้นพวกเราก็จะไม่รู้ที่มาของเรื่องนี้เลย หลวงปู่คำพองท่านเล่าต่อถึงเรื่องที่ท่านไปอยู่ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์แต่ละองค์ท่านบอกครูบาอาจารย์แต่ละองค์ก็มีบารมีภายนอกภายในแตกต่างกันแต่กับหลวงปู่ชอบท่านบอกบารมีภายในเรื่องลึกลับที่เกี่ยวกับเทพเทวดาพญานาคและฤทธิ์อภิญญาหลวงปู่ชอบท่านจะเด่นมากในเรื่องแบบนี้ หลวงปู่คำพองท่านถามว่าพวกท่านอยู่กับหลวงปู่ชอบเคยเห็นหลวงปู่ท่านแสดงอะไรให้ดูไหม ผู้บันทึกกราบเรียนท่านว่าเห็นหลายครั้งขอรับเอาแค่เรื่องหลวงปู่ชอบท่านแยกรูปร่างเป็นหลายคนหรือล่องหนหายตัวไปต่อหน้าต่อตาของลูกศิษย์ที่นั่งเฝ้านี่ก็สุดแสนเกินจะบรรยายแล้ว ยกตัวอย่างเล่าให้หลวงปู่คำพองท่านฟังว่ามีครั้งหนึ่งหลวงพ่อศรีทนศีลทโน วัดถ้ำผาปู่ท่านนั่งรถตู้โยมสุพรรณมากราบหลวงปู่ที่วัดป่าโคกมนหลวงพ่อศรีทนท่านเข้ามาที่ห้องหลวงปู่ชอบถามผมว่าหลวงปู่ท่านอยู่ไหมผมชี้มือบอกหลวงพ่อศรีทนว่าหลวงปู่ท่านอยู่ที่นี่แต่หลวงพ่อศรีทนท่านมองไม่เห็นหลวงปู่ชอบเลยหลวงพ่อศรีทนท่านก้มลงกราบที่นอนของหลวงปู่ชอบพอเงยหน้าขึ้นท่านก็มองเห็นหลวงปู่ชอบท่านพูดกับหลวงปู่ชอบว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ช่างหยอกลูกศิษย์เนาะหลวงปู่ท่านก็ยิ้มให้หลวงปู่ศรีทน หลวงปู่คำพองท่านฟังแล้วก็หัวเราะท่านบอกนี่แหละปาฏิหาริย์ธรรมในพระศาสนาถ้าปฏิบัติถึงแล้วทุกอย่างเราจะรู้แจ้งแก่ใจของตนเองเราก็เพลินใจไปกับธรรมของท่าน 7 กุมภาพันธ์ 2535 บันทึกโดยครูบากล้วยพระวีรศักดิ์ธีรพัฒโท ตอนยุทธนาคาสงครามพญานาค